รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ Ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่บช่วงแรกในวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เราไปเรียนรู้เทคนิคเบื้องต้นในการดูแลรักษารถยนต์กับนายช่างใหญ่อย่างพี่โอลิเวอร์กันก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้จะเป็นเทคนิคอะไรนั้นตามเขาไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
Z Street.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแซสตรีขับยังไงภรรยาและปลอดภัยกับอีซูซุครับผมและพี่ยุทธครับกุลยุทธของเราครับวันนี้มีเรื่องน่าสนใจครับพี่ยุทธครับ กระบะ ถ้าพูดถึงกระบะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ผู้ชายต้องขับ ความแข็งแกร่ง อ้าวแล้วผู้หญิงล่ะ มีสุภาพสตรีหลายท่านถามผมว่าออกมาแต่เรื่องกระบะเรื่องกระบะอ้าวผู้หญิงกับรถกระบะ เข้ากันได้ไหมผู้หญิงสามารถขับได้ไหม
ถ้าเรามองคำว่าปิกอัพนะครับปิกอัพเป็นรถยนต์ที่อาจจะแสดงสัญลักษณ์ในแง่ของความแข็งแรงมั่นคงปลอดภัย
ครับ ครับ
วันนี้ปิกอัพมาในรูปแบบใหม่แล้วครับก็จะเป็นเรื่องของการมองภาพลักษณ์ภายนอกซึ่งดูสง่าปราดเปรียวนะครับเป็นรถที่สูงขึ้นนะครับทุกวันนี้ก็สุภาพสตรีก็มาใช้รถประเภทนี้กันเยอะขึ้นเนื่องจากว่ามีทั้งขับเคลื่อน2ล้อยกสูงมีทั้งรุ่นขับเคลื่อน4ล้อถ้าเราไปมองที่รถยนต์อุปกรณ์ที่รถยนต์ให้มา
ครับ ครับ
ให้ความมากมายที่รถเก๋งบางยี่ห้อก็ไม่มีให้นะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาขับรถได้ง่ายสะดวกสบายแต่ไปพร้อมๆกับสมรรถนะครับ
ครับ มีอันหนึ่งสุภาพสตรีมักจะพูดไม่เอามันหนักมันใหญ่
ครับ ครับ
เวลาหมุนพวงมาลัยก็ยาก
ครับ
เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้
ครับ
เวลานี้ปิกอัพนี้ตอบสนองแล้วตีโจทย์ตรงนี้แตกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็คือ
ถ้าเรามองอย่างนี้ครับถ้าเริ่มจากคนเริ่มทำงานก็แบบหนึ่ง
ครับ ครับ
หลังจากที่เขาเริ่มต้นมีประสบการณ์เริ่มทำงานเริ่มมีรถแล้วจนวันนี้นะครับมีรถใช้งานมาหลายๆปีแล้ว
ครับ
เขาก็เริ่มมองอย่างนี้แล้วครับว่ารถยนต์ที่ให้ความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยแต่มาพร้อมๆกับสมรรถนะที่ว่า
ครับ
มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกครบครัน
ครับ
สิ่งเหล่านี้แหละครับจะเป็นจุดที่ทำให้เขามองว่ารถคันนี้ตอบโจทย์ยังไงบ้างทีนี้รถยนต์ประเภทนี้ครับก็คืออยากให้เน้นว่ารถคันนี้คุ้มค่าใช้งาน
ครับ
หมายความว่าพอซื้อมาใช้1คันเนี่ยเขาขับรถจะไปในกรุงเทพก็ได้นะครับจะไปทางไกลก็ได้รถคันนี้เนี่ยมีสิ่งที่ทำให้เขาเข้าไปขับแล้วมั่นใจได้เลยว่าให้ความสบาย
ครับ
ความที่รถใหญ่ก็คือรถสูงนั่นเองพอรถสูงแล้วเนี่ยคนขับรถสไตล์นี้บ่อยๆจะไม่อยากขับไปหารถเก๋งแล้วเพราะว่ามันเตี้ย พอนั่งสูงมองสูงเนี่ยให้ความรู้สึกว่าปลอดภัยมั่นใจ คาดการณ์ล่วงหน้าได้ดีกว่าชัดเจนเพราะว่า appearance นั้นทำให้เรานั้นขึ้นมาได้สูง
ครับ
พอเราหน้าที่สูงก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนและการที่ผู้หญิงมองว่ารถประเภทนี้ครับให้ความสูงใหญ่ ก็จะทำให้เขาขับรถได้ง่ายขึ้น
ครับ
เคยขับรถบางทีอาจจะจังหวะไม่ได้นะครับถ้าขับอย่างนี้ปุ๊บก็อาจจะจังหวะง่ายขึ้นก็เป็นไปได้เพราะว่ามุมมองของกระจกมองข้างก็ใหญ่ขึ้นแล้วในขณะเดียวกันรถยนต์ประเภทนี้ก็หลายปีมาแล้วนะครับใส่แม้แต่กล้องมองภาพขณะถอยเพื่อที่ให้เรานั้นง่าย
ครับ
คือเซ็นเซอร์เป็นแค่เพียงเสียงเตือนเราก็ไม่มั่นใจว่าเข้าไปใกล้ตัวข้างหลังรถยนต์มากน้อยแค่ไหน
มากครับ
พอเป็นกล้องปุ๊บเห็นทุกอย่าง 100% เห็นแม้แต่เด็กที่เดินผ่านหลังรถยนต์ด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็จะมั่นใจในการถอยเดินหน้าก็คือมองมุมมองที่สูงกว่าขับง่ายกว่าและทุกวันนี้ครับรถยนต์เนี่ยมีการใส่อุปกรณ์ที่ทำให้เรานั้นสบายพวงมาลัยก็เบามือ
ครับ
แล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นตามความเร็วรถยนต์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เรามองว่ารถยนต์ประเภทนี้เนี่ยตอบโจทย์การใช้งานได้ดีมาก
ฉะนั้นครับคุณสุภาพสตรีที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้บอกได้เลยว่าทุกอย่างที่ในอดีตเป็นยังไงวันนี้ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วตอบสนองความต้องการกับทุกเพศทุกวัย
ครับ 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 ครับ
นี่แหละครับคือสิ่งที่เรากำลังพัฒนาขึ้นอยู่เรื่อยๆและอยู่อย่างต่อเนื่องผมและพี่ยุทธนะครับ
ครับ
จะมาไขข้อข้องใจลักษณะแบบนี้อยู่ตลอดเวลารวมถึงวิธีการดูแลรักษาและขับอย่างไรให้ปลอดภัยและประหยัดต้องติดตามกันให้ดีกับ Z Street ขับอย่างไรประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุสุดสัปดาห์แบบนี้ขอทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max X Series
เทคนิคการดูแลรักษารถยนต์ดีๆแบบนี้มีมาฝากกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์อย่างแน่นอนอย่าลืมติดตามชมนะคะ
ZTV ZTV.
ได้เวลาอิ่มท้องกับช่วงร้านอาหารแล้วค่ะวันนี้น้องออมจะพาเราไปชิมเมนูอะไรนั้นตามเธอไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เอ๊ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะออมจะพาคุณผู้ชมมาชิมร้านอาหารแบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆบินตรงมาจากโอซาก้าเลยนะคะ ที่สำคัญร้านนี้เขามีจุดเด่นอยู่ที่การบริการตัวเองค่ะ เราสามารถเดินไปเลือกเมนูอาหารได้ด้วยตัวเอง อยากจะไปคีบอะไรทานนะคะ หรือว่าชอบเมนูไหนยืนสั่งได้เลยนะคะ ร้านนี้เนี่ยตกแต่งสไตล์บรรยากาศอบอุ่นนะคะ เหมือนครอบครัวแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ และไฮไลท์ของร้านนี้นะคะอยู่ที่เส้นอุด้งค่ะ เป็นเส้นที่เขาทำสดแบบชามต่อชามวันต่อวันเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ออมเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ด้านหน้าออมมีหลากหลายเมนูมากๆ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ชามแรก คืออุด้งหน้าเนื้อหมูนั่นเองค่ะ ได้กลิ่นของน้ำซุปแล้วหอมมากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ซุปของเขาเนี่ยกลมกล่อมมากๆ เป็นสูตรของทางร้านทำเองเลยนะคะ เป็นซุปปลาคาซึโอะนั่นเอง เส้นอุด้งอย่างที่บอกเหนียวนุ่มทานคู่กับน้ำซุป แล้วก็หมูด้านหน้านี่สุดยอดมากเลยค่ะ ชามนี้มาแล้วไม่พลาดนะคะ ต้องลองสั่งดูค่ะ มาต่อกันที่จานนี้บ้างดีกว่า อันนี้เป็นกุ้งเทมปุระ ทางร้านเนี่ยเขาคัดสรรกุ้งตัวโตๆมาชุบแป้งแล้วก็ทอดจนเป็นสีเหลืองอ่อนแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในแล้วก็หอมอร่อยมากๆ เพราะฉะนั้นแค่พูดอาจจะยังไม่รู้ เราต้องมาลองชิมกันค่ะ กรอบอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมคะ ปกติเวลาเราทานเราก็มักจะทานกุ้งเทมปุระคู่กับอุด้งเนี่ยแหละ น้ำซุปก็จะเข้าไปในเนื้อแป้งกรอบๆเวลาทานเนี่ยก็จะได้ความหอมไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ มาต่อกันที่นี้บ้างดีกว่า โอเด้งนั่นเอง เวลาเราไปญี่ปุ่นนะคะ จะเห็นร้านอาหารที่มีโอเด้งแบบนี้เยอะแยะเลยนะคะ ที่นี่เขาก็นำมาไว้ในร้านเหมือนกัน ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับโอเด้งจานนี้ มาปิดท้ายกันที่ข้าวปั้นหน้าไข่ปลาเบนไตโกะนั่นเองค่ะ มาเป็นก้อนแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย ข้าวนุ่มหอมอร่อยที่สำคัญไข่ปลาของเขานะคะ ปรุงพิเศษจะออกรสชาติเค็มนำมาปุ๊บตามด้วยเผ็ดหน่อยๆค่ะ สุดยอดอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้ามาแล้วห้ามพลาดอย่าลืมหยิบด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาทานอาหารญี่ปุ่นนะคะในสไตล์โอซาก้าแบบแท้ๆ สามารถเดินเลือกเมนูอาหารได้ดั่งใจตัวเองแบบนี้ มาได้เลยนะคะ ที่ซูรุมารุอุด้งฮอนโปะทุกสาขาเลย ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด 4 สาขาด้วยกันนะคะ วันนี้หมดเวลาของออมแล้วค่ะ คราวหน้าออมจะพาคุณผู้ชมไปชิมเมนูอร่อยๆที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อาหารอร่อยๆแบบนี้น้องออมมีมาฝากกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์อย่างแน่นอน อย่าลืมติดตามชมนะคะ
Ztv. Ztv.
ท้ายรายการกับช่วง Z News วันนี้เอก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาฝากกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันได้เลยค่ะ
Z News สัปดาห์ที่แล้วเราได้พบกับกิจกรรมทัศนศึกษาและอบรมด้านสิ่งแวดล้อม ณ ประเทศญี่ปุ่นที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ต่อยอดองค์ความรู้ด้านการจัดการสภาวะภูมิอากาศ แก่คณะเยาวชนครู และตัวแทนจากชุมชน 36 คน ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นจากโครงการ ลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่ 10 ซึ่งทำให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้ารับฟังการบรรยายเยี่ยมชม พร้อมทั้งเปิดประสบการณ์ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตามสถานที่ต่างๆ แต่ความน่าสนใจยังมีอีกมากมาย วันนี้มาชมกันต่อค่ะ เริ่มต้นด้วยการไปดูสถาบันสิ่งแวดล้อมโตโยต้าชิราคาวาโก สถาบันแห่งนี้จัดขึ้นเพื่อให้เป็นโรงเรียนธรรมชาติ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านชิราคาวาโก ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกในปี 1995 มีบ้านแบบกัชโชซึคุริ เป็นบ้านชาวนาโบราณที่มีอายุมากกว่า 250 ปี ทุกคนต่างตื่นเต้นกับบรรยากาศรอบๆตัวที่มีหิมะปกคลุมไปทั่วบริเวณนั้น รวมถึงกิจกรรมที่ได้เรียนรู้การเดินสำรวจป่า กิจกรรมนี้สอนให้ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการใช้ชีวิตกับธรรมชาติ ให้อยู่อย่างกลมกลืน เพราะธรรมชาติของมนุษย์จะสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้ค่ะ
โตโยต้าเมืองสีเขียวนะครับ เราก็จะขยายโครงการนี้ต่อไปทุกๆปีนะฮะเราจะมีการรับสมัคร ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกรกฎาคม เพื่อให้ประชาชนนักเรียนแล้วก็ ผู้ที่สนใจประกวดการทำกิจกรรม 4 รูปแบบนะครับ คือการลดพลังงานนะครับลดขยะเดินทางโดยยั่งยืน แล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวในตัวเมืองทั่วประเทศนะครับ เราหวังอย่างนั้นครับ
ปิดท้ายด้วยการเยี่ยมชมชุมชนเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมโตโยต้า โตโยต้าอีโคฟูลทาวน์ ภาพเมืองจำลองที่ผสานการใช้พลังงานระหว่างรถยนต์ คน และที่อยู่อาศัยอย่างกลมกลืน ภายใต้แนวคิดสังคมคาร์บอนต่ำ
ก็ต้องขอบคุณครับทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย แล้วก็ทางบริษัทโตโยต้าประเทศไทยครับที่ได้ทำโครงการดีๆ แบบนี้ขึ้นมา 10 ปีที่ผ่านมาก็คงจะช่วยสร้างจิตสำนึก แล้วก็สร้างแนวร่วมในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมให้เกิดขึ้นในสังคมไทยได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็หวังครับว่าจะได้ทำโครงการในลักษณะแบบนี้ หรือโครงการที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมในอนาคตข้างหน้าได้อย่างครอบคลุมมากขึ้นครับ
โตโยต้าเมืองสีเขียวกิจกรรมทัศนศึกษาพาผู้ชนะโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราต่อยอดองค์ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมณประเทศญี่ปุ่น ถือเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนและชุมชนต่างๆ ได้มาเปิดประสบการณ์ด้านการดูแลสิ่งแวดล้อมในต่างประเทศ ก็ต้องขอปรบมือให้กับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากปูไทย และสถานที่ถ่ายทำรายการ Best Western Plus Grand Harvard Hotel สวัสดีค่ะ